สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูที่ดินที่สุวินทวงศ์ หนึ่งร้อยสิบ หนองจอก กทมนะคะ ซึ่งที่ดินตรงนี้ยังคงความเป็นธรรมชาติและอยู่ในเขตพื้นที่กทมอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ ค่ะ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นถนนคอนกรีตหน้าแปลงที่ดินนะคะ กว้าง แปด เมตรเลยค่ะ ที่ดินของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ นู่น ยาวไปถึงนู่นเลย มีไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ยาวไปถึงฝั่งโน้นเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในแปลงที่ดินกันนะคะ มาเลยค่ะ ค่ะ ที่ที่เราเดินอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นถนนที่ทางเจ้าของที่ดินทำไว้นะคะ กว้างประมาณ หก เมตรค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะ ที่ดินสวยมากค่ะ ยังคงความเป็นธรรมชาติค่ะ นู่นค่ะ ยาวไปถึงตรงโน้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศโดยรอบ ตอนนี้น่าจะประมาณ แปดโมงเช้านะคะ ที่ไปถ่ายวิดีโอกันค่ะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ เหมาะมากค่ะกับการที่จะซื้อไว้สำหรับทำบ้านสวนเกษตร ทำบ้านโคกหนองนา หรือจะทำเป็นแลนด์มาร์ค ร้านบ้านนาคาเฟ่แบบนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นท้ายแปลงที่ดินนะคะ จะติดกับคลองหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ การเดินทางนะคะ จะเดินทางบนถนนหมายเลข สามศูนย์สี่ ค่ะ ที่เราเห็นนี่ก็คือร้านอาหารแบมบูใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ หมายเลข สามศูนย์สี่ ที่วิ่งไปฉะเชิงเทรากรุงเทพนะคะ เนี่ยค่ะ เลี้ยวซ้ายที่สุวินทวงศ์ หนึ่งร้อยสิบ ด้านซ้ายมือจะเป็นร้านอาหารแบมบูใหญ่ แล้วก็ข้างในจะเป็นสน.สุวินทวงศ์อะค่ะ เนี่ยค่ะ ขับตรงไปเลยค่ะ ขับตรงมาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร แล้วที่ดินของเราจะอยู่ทางซ้ายมือเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานที่ใกล้เคียงของพื้นที่ตรงนี้บ้างนะคะ ค่ะ ปากทางเข้าเลยนะคะ จะเป็นร้านอาหารแบมบูใหญ่นะคะ แล้วก็ถัดเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเป็นสน.สุวินทวงศ์นะคะ แล้วก็ใกล้กับสำนักงานขนส่งเขตสี่ นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะคะ มหาวิทยาลัยเจ้าคุณทหาร วัดหลวงพ่อโสธรนะคะ แล้วก็บางกอกอารีนาหนองจอกค่ะ สนามบินสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็สถานที่ตรงนี้ก็ยังใกล้กับสถานที่สำคัญต่างๆอีกมากมายนะคะ เนี่ยค่ะ ตามนี้เลย ค่ะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วเกิดว่าสนใจพื้นที่ตรงนี้นะคะ นัดชมพื้นที่ได้เลยนะคะ พื้นที่ เจ็ดไร่สามงาน แปดสิบ ตารางวา จะซื้อยกแปลงหรือจะซื้อเป็นแปลงย่อยก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อย ตารางวาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางวาก็มีค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย ต่อบาทต่อตารางวานะคะ ค่ะ ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก นะคะ ค่ะ แล้วยังไงพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ